วันนี้เราจะมาเรียนพินอินบทที่ 1 กันค่ะ เป็นเรื่องการออกเสียงพยัญชนะริมฝีปาก ต่อด้วยฝึกพูดภาษาจีนกับเล่มนี้ แล้วก็ปิดจบด้วยการคัดศัพท์ HSK 1 10 ตัวจากเล่มนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเขียน to do list กันก่อนว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้าง เราจะแบ่งอ่าน 25 นาที พัก 5 นาที แล้วก็ค่อยอ่านต่อวนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะ เขาบอกว่าวิธีนี้จะช่วยให้จำดีกว่าอ่านยาวแบบรวดเดียว มีใครใช้วิธีนี้กันอยู่บ้างไหมคะ ที่เราเริ่มเรียนจากพินอินก่อนเพราะว่าพินอินเนี่ยเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราอ่านภาษาจีนได้ แล้วก็พูดภาษาจีนได้ชัดด้วยค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าอักษรจีนนั้นอ่านไม่ได้ค่ะ ที่ชอบเลยของเล่มนี้ก็คือเราจำพินอินได้แค่ 10 ตัว แต่ก็อ่านภาษาจีนบางคำได้แล้วนะคะ พอเราเรียนจบบทที่ 1 เราก็มาฝึกพูดต่อกับเล่มนี้เลยคำไหนที่เราอ่านเป็นพินอินได้แล้ว เราก็จะอ่านเป็นพินอินนะ แต่ถ้าคำไหนที่เรายังอ่านไม่ได้ เราก็จะเน้นอ่านเป็นตัวคำอ่านภาษาไทยไปก่อนค่ะ แล้วก็จะมาเปิดไฟล์เสียงคนจีนเช็คความถูกต้องอีกรอบนะคะ ว่าเราอ่านถูกต้องแล้วหรือยัง ปิดจบวันที่ 1 ด้วยการคัดศัพท์กับเล่มนี้เลยค่ะ เขาจะมีบอกวิธีการเขียนมาให้ชัดเจนเลย ก็คือเป็นลำดับขีดแบบนี้เลย เหมาะกับมือใหม่มากๆค่ะ มีใครเรียนวิธีเดียวกันกับเราบ้าง กดหัวใจกันมาหน่อย